ทำเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นเราจะต้องมีความรู้และมีทักษะอะไรบ้างถึงจะทำให้เราทำชิ้นงานนั้นประสบผลสำเร็จวันนี้เราลองมาไล่ checklist ดูครับว่าเรามีครบพอหรือยังที่จะทำงาน ดี ไอ วาย ครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเราควรที่จะมีทักษะอะไรบ้างและก็มีความรู้อะไรบ้างในการที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ขึ้นมาหนึ่งชิ้นหรืองานขึ้นมาหนึ่งอย่างนะครับว่ามันเราพร้อมหรือยังที่จะทำหรือว่ามันมีความอันตรายมากเกินไปหรือเราไม่ควรไปใกล้มันเลยนะครับวันนี้เราจะแบ่งมาเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือตรงส่วนของความรู้อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงส่วนของเครื่องมือว่าเรามีความพร้อมหรือไม่นะครับเราลองมา checklist กันดูว่าตัวเรามีความพร้อมอยู่ในระดับไหนเราอยากจะทำสุดท้ายมันเหมาะกับเราหรือไม่หรือนะครับผมเราควรที่จะไปให้ห่างไกลกับพวกนี้เลยดีกว่าอันดับแรกนะครับผมก็คือตรงส่วนของความรู้นะความรู้นะครับผมสิ่งแรกเลยสมมติว่าตอนนี้เรายกตัวอย่างจะทำเก้าอี้ซอกเก้าอี้บาร์หนึ่งตัวนะครับผมเก้าอี้บาร์หนึ่งตัวเราควรจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือดีไซน์และรูปแบบที่เราอยากจะได้หรืออยากจะทำนะครับซึ่งเราอาจจะไปหาความรู้ตรงนี้ในอินเทอร์เน็ต search รูปในอินเทอร์เน็ตมาหรือเราไปเห็นในร้านโฮมโปรนะครับร้านอีเกียที่เราคิดว่าเอ๊ะ เราอยากจะทำตัวนี้นะครับผมแต่ว่าเราอยากจะทำเองโดยที่ไม่ซื้อแบบนี้นะครับผมเราก็ควรที่จะมีแบบอยู่ในใจอยู่จากนั้นปุ๊บเราก็จะต้องแกะงานแบบออกมาว่าเอ๊ะแบบตรงนั้นอ่ะมันมีองค์ประกอบมันเป็นเหล็กมันเป็นไม้มันเป็นอะไรนะครับผมณที่นี้เราก็จะโฟกัสไปตรงส่วนของเก้าอี้บาร์เก้าอี้บาร์ก็จะประกอบด้วยตรงส่วนของขาเหล็กแล้วก็ตรงส่วนของพื้นที่เป็นไม้นะครับผมดังนั้นมันก็ต้องมีงานสองอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจากนั้นเราแกะแบบได้แล้วเนี่ย มันก็จะต้องพูดถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับสรีระนะครับผมสรีระกายวิภาคร่วมกับงานออกแบบซึ่งมันคืออะไรมันก็คืออย่างประเภทความสูงของเก้าอี้ควรเป็นเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเราต้องรู้เนาะเพื่อที่จะนั่งได้ตอบโจทย์กับผู้ใช้งานนะครับผมอย่างเช่นเก้าอี้ปกติแล้วก็มีความสูงรวม top อยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับเก้าอี้บาร์ก็ หกสิบถึงหกสิบห้า ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ทำนั้นสูงขนาดไหนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้นะครับหรือแม้แต่นะครับผมตรงส่วนของที่นั่งเก้าอี้นะครับเราจะ มีความกว้างความยาวเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่านั่งแล้วสบายนั่งแล้วได้เต็มตูดของเรานะครับผมอันนี้ก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องหาก่อนอันดับแรกเลยนะครับเพื่อที่จะเวลาทำออกมาปุ๊บมันก็จะดูไม่เก้ๆกังๆหรือตอบโจทย์เราหรือใช้งานไม่ได้จริงอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนละนะครับผมส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของไม้นะครับผมเราก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้ไม้อะไรนะครับจะทำด้วยไม้อัดนะครับอ่าหรือไม้ไม้ประสานจะทำด้วยไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรือเราจะใช้ Viva Board อะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ไม่สนใจเรื่องไม้นะครับเราก็ต้องดูว่าเราอยากจะใช้อะไรนะครับผมและแต่ละตัวมันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้พอเรา ได้ไม้ละนะครับผม เราก็จะมาตรงส่วนของเราต้องรู้นะครับผมถึงการตัดนะครับผมขัด เจียนะครับผมแล้วก็บากไม้นะครับผมถ้าเป็นเป็นเก้าอี้บาร์ที่จะต้องมีบากมีซอกอะไรต่างๆองค์ประกอบพวกนี้นะครับเราต้องรู้ตัดขัดเจียแล้วก็บากไม้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ต้อง อคิดถึงว่า ทำสีเราจะทำสีไปในแนวไหนนะครับผมแนวลักษณะเป็นโชว์ลายไม้เป็นแบบใสมันก็จะมีสายของยูริเทนกับสายของเลกเกอร์นะครับหรือ จะเป็นของแบบอยากได้ธรรมชาติของไม้อยากให้เรานั่งแล้วมันเหมือนเรานั่งบนไม้ไม่มีฟิล์มอะไรมามาปิดกั้นอย่างเงี้ยก็ไปสายของทาง teak oil นะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่าโอ้ไม้มันลายไม่สวยเลยงั้นก็ทำสีไปเลยให้มันจี๊ดจ๊าดไปเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะของสีรองพื้นแล้วก็เป็นสีน้ำมันก็ได้หรือเป็นสีน้ำก็ได้นะครับผมมาใช้งานเนาะอันนั้นก็เป็นตรงส่วนของไม้ที่เราควรต้องรู้นะครับและตัดสินใจนะครับต่อไปก็ตรงส่วนของเหล็กนะครับเหล็กเราก็ต้องไปดูว่าเฟอร์นิเจอร์ของเรานั้นจะต้องใช้เหล็กอะไรเหล็ก galvanize หรือเหล็กดำนะครับผมมีความหนาเท่าไหร่เหล็กนั้นต้องเอาไปรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับเฟอร์นิเจอร์จะต้องรับน้ำหนักเท่าได้เท่าไหร่อันนี้คือสำคัญมากนะครับผมหนึ่งเอาเฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงมากๆเหล็กหนาๆมากๆทำงานง่ายนะครับแต่มันก็มีราคาแพงนะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ของเราก็จะหนักจนเกินไป พอทำงานที่บางจนเกินไปข้อดีคือเหล็กก็มีราคาที่ถูกลงนะครับผมแต่การเชื่อมก็อาจจะทำได้ยากอันนี้ก็คือลักษณะของการตัดสินใจเราเพื่อเลือกเหล็กนะครับเพื่อที่จะไปตอบโจทย์ว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายหรือทำงานยากนั่นเองนะครับผมต่อไปก็คือทักษะของการตัดเหล็กนะครับผมก็คือการตัดเนาะการขัดการเจียคล้ายๆกับไม้นะครับผมการตัดเราก็อาจจะเป็นลักษณะของไฟเบอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าเลื่อยสายพานก็ได้เนาะการขัดก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินเจียนะครับผมแล้วก็การเจาะเนี่ยก็จะใช้สว่านก็ได้นะครับสว่านมือเนาะหรือจะเป็นสว่านแท่นก็ได้ถ้าเจาะปริมาณมากนะครับจากนั้นก็จะเป็นการเชื่อมนะครับผมการเชื่อมประกอบนั่นเอง จบด้วยการทำสีนะครับผมอันนี้คือองค์ความรู้ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับผมซึ่งองค์ความรู้พวกนี้ก็สามารถที่จะหาได้อินเทอร์เน็ตเนาะโอเคนะครับผมต่อไปก็จะมาตรงส่วนของเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือแล้วก็แยกเป็นสองสายชัดเจนเพราะว่ามันใช้ด้วยกันค่อนข้างลำบากถ้าใช้ปนกันนะครับมันจะค่อนข้างมีความแตกต่างกัน มาตรงส่วนของงานเหล็กก่อนนะครับ งานเหล็กก็จะมีหลักๆแล้วก็มีการตัดนะครับผมก็อาจจะเป็นไฟเบอร์เลื่อยสายพานหรือว่าลูกหมูหรือจะใช้พาสมาตัดก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือว่าการตัดนะครับผมต่อไปก็คือการเจียการเจียหรือการเก็บงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้หินเจียเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าสามอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับผมด้านสุดท้ายก็คือการเชื่อมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีการเชื่อมโดย mma นะครับผมการเชื่อมโดย migmag นะครับสำหรับงานเหล็กบาง หรือถ้าเป็น งานที่เป็นลักษณะของสแตนเลสก็อาจจะเป็นลักษณะการเชื่อมติ๊กนะครับผมอันนี้เราก็ต้องรู้จักเครื่องมือนะครับ และก็ควรที่จะมีถ้าเป็นงานเหล็กยังไงสามอย่างนี้ต้องมีนะครับ ตัด เจียแล้วก็เชื่อมนะครับผมอันนี้ของส่วนของงานเหล็ก แต่ถ้าเป็นงานไม้นะครับ เราก็อาจจะต้องมีเลื่อยนะครับ ผมอาจจะเป็นเลื่อยมือก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าชิ้นงานชิ้นใหญ่ก็อาจคงจะแนะนำเป็นเลื่อยวงเดือน ก็จะตัดได้เร็วกว่านะครับผมต่อไปก็เป็นพวกกระดาษทรายนะครับ trimmer หรือเราเตอร์เวลาที่เราเก็บขอบลบมุมอะไรต่างๆนะครับจิ๊กซอว์เวลาที่เราบากชิ้นงานนะครับผมปากกาจับ clamp อะไรต่างๆนะครับผมปืนยิงตะปูถ้าเป็นเราเป็นลักษณะงานไม้อัดนะครับผมหรือเป็นไม้แบบนี้ก็ได้นะครับผมก็สามารถยิงได้ก็แล้วกันปั๊มลมนะครับ เวลาที่เราจะพ่นแลกเกอร์หรือพ่นสีต่างๆนะครับผมแล้วก็ clamp อีกเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอาไว้จับล็อกจับฉากอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือสิ่งอุปกรณ์ที่เราจะต้องมีในส่วนของงานไม้นะครับผมดังนั้นงานเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นเนี่ยองค์ประกอบสองข้อใหญ่ๆที่เราต้องมีคือองค์ประกอบตรงส่วนของความรู้นะครับและก็องค์ประกอบตรงส่วนของทักษะนั่นเองนะครับผมทักษะยิ่งมีความจำเป็นมากมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราใช้เครื่องมือเป็นหรือไม่นิ้วเราจะยังอยู่ครบไหมถ้าเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ทำเสร็จเราจะโดนไฟดูดไหมถ้าเกิดว่าเราจะไปเชื่อมชิ้นงานนะครับผมซึ่งมันก็จะควบคู่กับความรู้ที่เราต้องหาเพิ่มนะครับผมแล้วก็ลงมือปฏิบัติก็คือตรงส่วนของมีเครื่องมือครบนะครับผม ทีนี้ถ้าคุณอยากจะทำงาน ดี ไอ วาย แล้วเป็นงานที่คุณไม่เคยทำครูโจก็จะแนะนำให้ไปศึกษาหรือเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่าคุณลองผิดลองถูกเองนะครับผมครูโจการันตีเลยว่าคุณจะเสียมากกว่าได้ไปปรึกษากับผู้ที่เคยทำหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์แน่นอนครับ คำถามคือ อันนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ครูโจเองแล้วก็อาจารย์นิพนธ์เองนะครับอาจารย์นิพนธ์เป็นอาจารย์ทางด้านงานไม้เนาะเนี่ยก็เลยเปิดหลักสูตรนะครับในการทำชิ้นงานต่างๆขึ้นมาหลายคนนะครับผมอาจจะบ่นว่าเอ๊ะชิ้นงานเนี่ยฉันไปซื้อเองมันจะถูกกว่านะครับผมโอเคเรามาย้อนดู สิ่งที่ครูโจพูดตอนแรกนะครับผมความรู้ถ้าคุณขยันถ้าคุณหมั่นเปิดใน YouTube นะครับผมหรือไปพยายามศึกษาอะไรต่างๆอ่านหนังสือตำราก็ได้นะครับผมแต่จริงๆแล้วตอนนี้ YouTube เนี่ยก็จะมีสอนเกือบทุกอย่างอยู่แล้วคุณก็จะได้ความรู้ขอให้มีเวลาเนาะต่อไปเครื่องมือนะครับถ้าคุณมีตังค์คุณก็สามารถสะสมเครื่องมือได้ทุกอย่างเหมือนที่ใน YouTube บอกเหมือนกันนะครับผมแต่นะครับผมต้องบอกว่าแต่สิ่งที่คุณไม่ได้คือประสบการณ์ครับ ประสบการณ์เนี่ยอย่างเช่นคืออะไรบ้างนะครับหนึ่งอ่าปัญหาต่างๆเวลาที่คุณทำงานเวลาเจอปัญหาคุณจะแก้ปัญหายังไงนะครับผมหรือจะโละทิ้งและทำใหม่เห็นไหมครับผมอันนี้ก็เสียละสองก็คือข้อควรระวังในการใช้เครื่องมือต่างๆการใช้เลื่อยวงเดือนจะทำไงให้นิ้วเราอยู่ครบการเชื่อมจะทำไงให้มือไม่ดูดการเชื่อมงานเหล็กบางจะต้องทำยังไงจะต้องใช้ลวดเชื่อมเท่าไหร่นะครับผมมีตู้ไม่ใช่ว่าจะเชื่อมได้นะครับผมอันนี้คือข้อที่สองต่อไปก็คืออันดับก่อนหลังของการทำงานนะครับเราจะทำสีก่อนหรือเราจะเจาะรูก่อนเราจะเจียก่อนหรือเราจะบากร่องก่อนเห็นไหมครับไอ้พวกนี้มันมีความสำคัญทั้งหมดเลยนะครับการทำผิดขั้นตอนโดยเฉพาะงานไม้นะครับผมยิ่งผิดขั้นตอนเนี่ยมันก็แทบจะต้องตัดใหม่หรือเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เลยนะครับและอันสุดท้ายก็คือเทคนิคการจบงานจะจบยังไงให้สวยนะครับเวลาที่มีมีปัญหาพอเชื่อมไปแล้วนะครับผมเอ๊ะทำไมขามันกระดกขามันเบี้ยวจะจบยังไงให้มันตั้งตรงได้เหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องทำใหม่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานครับนะครับดังนั้นเวลาที่คุณมาเรียนหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะครับผมแล้วคุณบ่นว่าเอ๊ะทำไมมันแพงนะครับผมจริงๆแล้วคุณไม่ได้จ่ายค่าหลักสูตรที่แพงแต่คุณจ่ายค่าประสบการณ์ที่จะทำให้คุณทำงานได้เร็วทำให้นิ้วคุณอยู่ครบและทำงานได้อย่างถูกต้องต่างหากนะครับผมก็ฝากหลักสูตรของนะครับช่างไม้จิตอาสานะครับไม่ว่าจะเป็นงานไม้และงานเหล็กนะครับผมการันตีเลยว่าเครื่องมือทุกอย่างจะมีพร้อมให้คุณใช้งานและก็ ความรู้นะครับผมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณโจเองและก็ของอาจารย์เอเองนะครับอาจารย์นิพนธ์เองเนี่ยที่จะถ่ายทอดและเรารับได้แค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลละว่าเราจะซึมซับได้แค่ไหนนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าในการทำงานหนึ่งชิ้นมันไม่ได้ง่ายนะครับผมแต่มันก็ไม่ยากคุณต้องมีความรู้ คุณต้องมีเครื่องมือนะครับผมและสุดท้ายคุณต้องมีประสบการณ์ในการทำงานชิ้นแรกมันจะไม่ค่อยสวยแล้วครับแต่ว่ามันจะเป็นชิ้นครูอย่างดีเลยนะครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะหลักสูตรต่างๆเนี่ยดูได้ใน Woodworking Short Course นะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนหลักสูตรต่างๆแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะทำงานอะไรต่างๆเองนะครับ ดี ไอ วาย เองนะครับผมลองพิจารณาตรงนี้ดูนะครับความรู้เครื่องมือ และก็ประสบการณ์เกิดจากการทำงานจริงๆที่ได้เจอปัญหาจริงๆครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ